ครับก็กลับเข้าสู่รายการตำรวจพบประชาชนในช่วงสุดท้ายนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเราก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเด็กนักเรียนตีกันปัญหาเรื้อรังมานานนะครับซึ่งท่าน รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับท่านพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์ท่านก็บอกวิธีการในการแก้ไขนะครับว่าต้องแก้ไขยังไงอะไรยังไงแล้วก็พอดีท่านทนายความนี่ก็พูดถึงเกี่ยวกับเด็กนักเรียนตีกันแล้วก็ไปทำคดีแล้วก็ไม่มีกล้องวงจรปิดตรงนี้ทำให้มีการชี้ตัวหรือว่ามีการที่ตกเป็นผู้ต้องหาถูกไหมครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้ก็ฝากถึงว่าจะมีการ อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการติดกล้องวงจรปิดให้ทั่วอันนี้ผลดีของกล้องวงจรปิดนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ไปดูคลิปกันสักครู่นะครับว่ามันดียังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นะครับท่านเห็นว่ามีรถเบนซ์นะครับจอดอยู่นะครับมาฮะมีมอเตอร์ไซค์มาครับผู้ชายเป็นผู้ขับขี่แล้วมีผู้หญิงเดินลงมาครับมาถึงก็ทำอะไรครับใช้ไขควงนะครับ ไข ไปทำอะไรครับทนายดูแล้วไขอะไรครับ
ไข่กระจก
ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้เป็นรถเบนซ์นะครับราคาเป็นล้านๆนะครับและกระจกเนี่ยจะมีมูลค่าราคาเป็นหมื่น
ครับ
เป็นกระจกไฟฟ้า
เหมือนหูช้างนะฮะใช่ไหม
ใช่ครับ ตรงนี้ครับ เขาก็จะไข นะครับ
อ๋อไข่กระจก
ลักกระจก
ใช่
รุ่น
รักกระจกข้างครับ
ล้ากระจก
เออ
เนี่ยรักกระจกข้างซึ่ง
แต่ก่อนผมใช้รุ่นนี้อยู่
นะ
หายบ่อยฮะ เวลาคือโดยหลักเนี่ยเขาห้ามกดพับ
ครับ
พอพับปุ๊บเนี่ยมันจะไขน็อตได้
อ๋อ
นะฮะรุ่นนี้เขาบอกเลยว่าให้กดพับข้างหนึ่งหลายบาทนะฮะข้างหนึ่ง20,000 กว่า
เนี่ยครับก็ดูเลยครับเนี่ยพอได้หนึ่งข้าง
มาเลย
ประมาณ E 200 คอมเพรสเซอร์รุ่นนี้ฮะ
เดี๋ยวเขาจะข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
อ่า
ข้ามมาอีกอันหนึ่งเป็นอาชีพเสริมเปล่าไม่รู้เนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับรุ่นนี้หายบ่อยฮะ
อ่ะ
อ่า
แม่บ้านคนนี้พยายามว่างก็จะมีอาชีพเสริมนะครับ
ไขน็อตตัวเดียวออกเลยฮะ
ตรงนี้ภาพกล้องวงจรปิดนี่ก็สามารถจับภาพไว้ได้หมดเลยนะครับว่ามีใครกระทำผิดอะไรบ้างอย่างไงนะครับ
แสดงว่ามีใบสั่งฮะ
อันนี้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ว่าทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยจะมีการติดกล้องวงจรปิดนะครับ
น็อตตัวเดียว
ครับผมน็อตตัวเดียวฮะเป็นน็อตตัวเดียว
เนี่ยตรงนี้ขายไปเรียบร้อยสองข้างนี่เอาไปขายเชียงกงก็ราคาประมาณสัก 5,000 ก็พอละ
5,000 กว่า
5,000 นะครับสองข้างก็ได้10,000นึงครับแป๊บเดียว
ข้างละ 5,000
อืม
นะครับซึ่งการกระทำผิดต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยอย่างเช่นคดีทุบรถหรือว่าอะไรต่างๆก็มักจะเกิดขึ้นบ่อยแต่นี้ต่อไปเนี่ยเห็นว่าท่านจะมีการติดกล้องวงจรปิดถึง1 ล้านตัวนะครับตรงนี้พวกที่ทำงานอาชีพแบบนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ
ครับ ครับ
แต่นี้แนวทางโครงการนี่ไปมาอย่างไงครับ
ครับก็สืบเนื่องมาจากว่าผมเนี่ยได้รับมอบหมายให้ดูแลในเรื่องของงานเทคโนโลยี
ครับ
ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะได้รับมอบหมายตำแหน่งให้เป็น CIO ด้านเทคโนโลยีก็คือผู้ดูแลควบคุมในด้านเทคโนโลยีทั้งหมด
ครับ ครับ
นะครับ ในปีพ.ศ.
2555 ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้กำหนดโครงการขึ้นมาชื่อโครงการเป็นภาษาอังกฤษชื่อ Miracle Eyes นะฮะชื่อภาษาไทยคือโครงการ นวัตกรรม ศูนย์สั่งการกล้องทีวีวงจรปิดเพื่อป้องกันปราบปรามอาชญากรรมแบบเบ็ดเสร็จด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแนวทางในการที่จะพัฒนาในการที่จะการแก้ปัญหาอาชญากรรม
ครับ ครับ อืมครับผม
และก็ตอบโจทย์ทุกโจทย์ไม่ว่าเป็นในเรื่องของการป้องกันปราบปรามการสืบสวนสอบสวนนะฮะการบริการประชาชนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
<coughs> ในระบบของเราเนี่ยนะฮะเราได้กำหนดกรอบอย่างนี้ฮะ เราได้ตั้งศูนย์Miracle Eyes นะฮะขึ้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลอยู่ที่บก.02 ที่บกจลที่ถนนวิภาวดี
ครับ ติดกับภูธรภาคหนึ่งนะครับครับ
ใช่ครับใช่ตรงนั้นนะฮะเป็นศูนย์ใหญ่ นะฮะและตอนนี้กำลังนำเสนอโครงการเพื่อขออนุมัติงบประมาณจากพระท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะเรื่องอยู่ที่สำนักงบประมาณนะอีกไม่กี่วันนี้ก็คาดว่าคงจะได้รับงบประมาณมาดำเนินการ
ครับ ครับ ครับ
หลังจากที่ได้รับงบประมาณมาแล้วเนี่ยเราจะพัฒนาศูนย์ตรงนี้นะให้เป็นศูนย์กล้อง CCTV ที่สมบูรณ์แบบ
ครับ
นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปติดตั้ง ศูนย์นะฮะให้กับ 88 สน.ทั่วกรุงเทพมหานคร
ครับ
นะฮะแล้วก็มี network ของ TOT
ครับ
มาเป็น network ในการที่จะเชื่อมโยง ทีนี้กล้องเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
เราไม่มีงบประมาณซื้อนะฮะเพราะว่าถ้าล้านกล้องเนี่ยนะฮะกล้องละหมื่นก็หมื่นล้านนะฮะ
ครับ
ครับประเทศไทยเราคงจะไม่มีงบประมาณในการที่จะมาจัดซื้อในขณะนั้น
ครับ
เราก็ใช้ในเรื่องของความมีส่วนร่วมของประชาชน
ครับ
นะฮะให้ประชาชนเนี่ยได้ติดตั้งกล้องหน้าบ้านของตนเอง
ครับ
นะฮะเหมือนกับไอการติดตั้งโทรศัพท์ร้านเลขหมายเช่นเดียวกัน เมื่อประชาชนติดตั้งกล้องหน้าบ้านตัวเองเนี่ย TOT ก็จะไปติดซอฟต์แวร์ให้ ซึ่งซอฟต์แวร์เนี่ยตอนนี้เราได้คิดระบบซอฟต์แวร์ออกมาทั้งหมดครบถ้วนแล้วนะครับ
ครับ
โดยเรามีสำนักวิจัยและพัฒนาโครงการ Miracle Eye เนี่ยอยู่ที่บก.02 เนี่ยฮะชั้น
ครับ
4 เราได้พัฒนาในซอฟต์แวร์ตัวที่1เนี่ยนะครับก็จะเป็นซอฟต์แวร์ในเรื่องของการแจ้งเหตุ
ครับ
การแจ้งเหตุอย่างเช่น พ่อแม่พี่น้อง 4 คนอยู่ในบ้าน
ฮะ
เวลามีโจรมาบุกรุกนะฮะหรืออาจจะเป็นอยู่ร้านทองก็ได้กำลังนั่งขายทองอยู่มีโจรมาบุกรุกนะฮะกล้องเนี่ยก็จะเซ็นเซอร์ อาจจะเซ็นเซอร์ระบบเสียงเซ็นเซอร์โดยการ กดทางโทรศัพท์มือถือก็ได้
กล้องที่ว่านี่หมายถึงบันทึกเสียงได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับ
ทั้งบันทึกทั้งภาพและเสียง
อืม
นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเซ็นเซอร์แล้วก็แจ้งเหตุมาที่ศูนย์ของบชน.
ครับ
แจ้งเหตุมาที่ศูนย์ของสน.นะฮะเจ้าที่ตำรวจก็จะไประงับเหตุได้ทันทีนะครับอันนี้เป็นโปรแกรมที่1 นะฮะเป็นซอฟต์แวร์แจ้งเหตุนะฮะ
ครับ ครับ อืม
ซอฟต์แวร์ที่ 2 แจ้งเตือนเมื่อกี้คนอยู่บ้าน
ครับ
ตอนนี้ออกบ้านไปหมดแล้วนะฮะพ่อแม่ไปทำงานลูกไปโรงเรียนบ้านว่าง
ครับ
กล้องก็จะเฝ้าบ้านให้นะฮะซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยเวลาโจรมาบุกรุกปุ๊บเนี่ยฮะก็จะมีระบบเซ็นเซอร์แจ้งมาที่ศูนย์ของบชน.
แจ้งมาที่ศูนย์ของสน.
ครับ
ตำรวจก็จะไประงับเหตุแล้วแถมยังไม่พอแจ้งเข้ามือถือของเจ้าของบ้านด้วย บ้านของท่านถูกบุกรุกแล้วนะและตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นระบบ
เราไม่อยู่บ้านอย่างเราไม่อยู่บ้านเนี่ยมีคนร้ายเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับใช้แล้วกล้องใช้ระบบเซ็นเซอร์
ใช้ระบบเซ็นเซอร์ดักจับเลยป๊าดงี้ก็แจ้งเข้ามือถือเจ้าของบ้านเลย
ดักจับเลยครับ เข้ามือถือเจ้าของบ้านด้วยแจ้งเข้ามาที่ตำรวจตำรวจไประงับไปจับคนร้ายนะฮะซอฟต์แวร์ที่3เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์
ครับ ครับ
Red Line นะ Red Line ก็คือเส้นสีแดงที่เป็นการเซ็นเซอร์โดยระบบ
ครับ
Red Line นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ ถึงแม้คนไม่อยู่บ้านนะฮะหรือคนอยู่บ้านแล้วนอนหลับเนี่ย นะครับระบบ Red Line ทำงานเรากดปุ่มปุ๊บ Red Line ทำงาน
ครับ
พอ Red Line ทำงานปุ๊บเนี่ยฮะมันก็จะเซ็นเซอร์เข้ามาที่ ศูนย์ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่ศูนย์ใหญ่แล้วก็ศูนย์ของสน.สน.ก็จะส่งคนไป ที่บ้าน
ครับ
นะฮะแล้วก็เข้ามือถือของเจ้าของบ้านด้วยกำลังหลับอยู่เพลินนะฮะตี 3ตี4โจรเข้าบ้านนะฮะก็สามารถที่จะ
เจ้าของบ้านอีก ครับ
ตื่นขึ้นมาแล้วก็เปิดไฟนะฮะมันก็เป็นการ คล้ายๆว่าเป็นการป้องกันเหตุได้
ครับพอเปิดไฟคนร้ายก็รู้แล้วว่าเจ้าของบ้านรู้
ครับ ครับนอกจากนั้นเรายังมีการพัฒนาอีก2ซอฟต์แวร์
ครับ
ซอฟต์แวร์ที่4เนี่ยเป็น Face Recognize ตอนนี้เราทำได้เกือบครบ 100% แล้วนะยังมีอีกนิดหน่อยนะที่กำลังพัฒนา
อืม
Face Recognize ก็คือว่าอย่างคนในบ้านอยู่4คนนะฮะคนที่5เป็นโจรเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็กล้องก็ทำงานก็เซ็นเซอร์
ครับ
ในระบบเดียวกัน
ครับ
นะและระบบที่5เนี่ยตอนนี้เรากำลังพัฒนานะฮะว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองใหญ่
ครับ
นะปัญหาการจราจรติดขัด
อืม
นะซึ่งตอนนี้เราจะพัฒนาซอฟต์แวร์
ครับ
นะมาดูแลในเรื่องของการจับกลุ่มการจราจร
ผู้กระทำผิดกฎ
ผู้กระทำผิดและก็การควบคุมการจราจรด้วย
อืมครับผม
นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยตอนนี้ทางทีมวิจัยเนี่ยได้รายงานผมมาแล้วว่าตอนนี้เราคิดซอฟต์แวร์ในเรื่องของเด็กนักเรียนตีกันที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ย
อ่า ที่โดนเมื่อสักครู่
เด็กนักเรียนเนี่ยวิ่งไล่ตีกันเนี่ยนะฮะ กล้องเนี่ยออกไปปุ๊บมันจะ tracking เขาใช้ระบบ tracking มาที่กล้อง
ครับ
บอกว่ามีนักเรียนกี่คนไล่ตีกันแบบเมื่อกี้ไล่ตีกัน
อ่า จะบอกหมดเลยว่ามีทั้งหมดกี่คน
บอกเลยมีกี่คนไล่ตีกันบริเวณจุดไหนแจ้งมาที่โรงพักขึ้นจอที่โรงพักเลยฮะ
อืมครับ ครับ
โรงพักเสร็จเรียบร้อยเนี่ยวิทยุก็จะแจ้งสายตรวจหรือก็ผู้กำกับเนี่ยก็จะต้องวินิจฉัยสั่งการให้สายตรวจไประงับเหตุ นอกจากนี้เนี่ยไอ้พวกเด็กแว้นต่างๆเนี่ยขับรถ 40-50 คันเนี่ยกล้อง
ครับ
tracking ออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะแจ้งมาที่โรงพักนะแม้กระทั่งมีเสียงปืนดังกลางถนนเนี่ยนะฮะก็จะมี ระบบ tracking สามารถทำได้
ตรงนี้ขอนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องเด็กแว้นที่บอกว่าขับมาเนี่ยกล้องจับภาพได้ปั๊บเนี่ยตำรวจไม่ได้จับแต่ว่ากล้องจับภาพได้แล้วเราจะไปตามจับกุมได้ไหมครับ
ครับ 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 ครับคืออย่างนี้ฮะเราจะทำให้ตำรวจเนี่ยได้รู้เหตุ
ครับ
ว่าบริเวณไหนมีเหตุอะไร
อืม
นะฮะก็เหมือนกับคำว่า Miracle Eyes ก็คือหูทิพตาทิพย์ฮะเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยตำรวจจะหูทิพตาทิพย์ซึ่งระบบกล้องเนี่ยที่เราติดตั้งเนี่ยฮะของชาวบ้านเนี่ยนะ
ครับ อืม ครับ ครับ
เราติดตั้งไปทางประตูบ้านแล้วก็ส่องไปที่ถนนนะฮะเหมือนกล้องของเซเว่นเนี่ยเมื่อก่อนส่องแต่ในเซเว่นตอนหลังตำรวจเนี่ยก็ไปขอ
ครับ ใช่ครับ ขอให้เขาส่งค้างครับ
ให้เขาส่องมาบนถนนต่อไปในที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเซเว่นเนี่ย 1,700 แห่งเนี่ย ได้ 1,700 กล้องเนี่ยช่วยตำรวจได้เยอะเลย
อืม
สแกนทะเบียนรถได้ไหมฮะท่านสแกนได้ไหมครับ
นะ ใช่สแกนทะเบียนรถก็ตอนนี้ทำได้แล้วนะฮะเ
ครับ
อืมครับผม
พราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยนะครับในการดำเนินการของ ตำรวจเนี่ยนะฮะเราจะทำในระบบของ
ครับ
CCTV เนี่ยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของอาชญากรรมได้เยอะนะฮะเพราะว่าต่อไปเนี่ยจะไม่มีใครกล้ากระทำความผิดในกรุงเทพมหานคร
ครับ ตรงนี้จะทำแต่ที่นครบาลเหรอครับ
ตอนนี้เราพัฒนาเริ่มต้นที่นครบาล
อ๋อครับ
แล้วต่อไปโครงการของเราเนี่ยนะฮะเราจดทรัพย์สินทางปัญญาด้วย
ครับ
นะครับเป็นระบบที่เราทำไว้ครบถ้วนถูกต้อง
ครับท่านผู้ชมครับนั่นก็เป็นโครงการที่ดีนะครับที่จะมีการติดกล้องนะครับถึง1ล้านตัวนะครับภายในระยะเวลา3ปีนะครับเฟสแรกนี่ก็จะติด 100,000 ตัวนะครับโอ้โห พวกที่ฉกชิงวิ่งราวทรัพย์ลักเล็กขโมยน้อยทั้งหลายแหล่เห็นแล้วก็หนาวแล้วอันนี้เพราะว่าการมีตาสับปะรดดูทุกซอกทุกมุมทุกบ้านทุกหลังนะครับของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นยุคไฮเทคนะครับซึ่งก็ใช้ไฮเทคเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาผสมผสานในการที่จะลดปัญหาอาชญากรรมนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับผมครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการของเราเนี่ยก็ได้หมดเวลาลงนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและโฆษกตำรวจนครบาลนะครับและอีกท่านหนึ่งก็คือท่านทนายความนะครับคุณเกรียงไกรนาคระวีนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมออกรายการในวันนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับและก็ผมพร้อมท่านรองผู้บัญชาการและก็ท่านทนายนะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ